ทางท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านก็รับว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะว่าการใส่ผ้าไทยทั้งในชีวิตประจำวันรวมถึงการสวมใส่ในโอกาสพิเศษนับเป็นโอกาสที่จะช่วยส่งเสริมผ้าไทยและรวมไปถึงผู้ผลิตเองก็ภาคภูมิใจนะคะในการร่วมนำเสนอผลงานและพัฒนารูปแบบดีไซน์ให้น่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ นายสนธยาคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะคะว่าที่ผ่านมาได้เห็นรัฐบาลให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยเฉพาะผ้าขาวม้าที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยท่านก็เชื่อมั่นนะคะว่าจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีของผู้ผลิตสินค้ากลุ่มผ้าพื้นเมืองซึ่งที่ผ่านมาตนและภรรยาได้ให้ความสำคัญในการสวมใส่ผ้าไทยทั้งในชีวิตประจำวันและการสวมใส่ทั้งในรูปแบบที่เป็นทางการโดยจะมีการออกแบบและตัดเย็บโดยผู้ประกอบการชุมชนในพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็จากทั่วประเทศนะคะ โดยครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะผ้าขาวม้าเคยได้รับการพูดถึงและนำมาสวมใส่อย่างแพร่หลายในงานสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้าครองโลกแอทสยามสแควร์เมื่อปี 2555 และถึงแม้ว่าจะผ่านมานานถึง 12 ปีแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็คือเรื่องราวของผ้าขาวม้าที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานและกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการนำผ้าขาวม้าและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆช่วยให้มีสีสันที่สดใสสวยงามมีเส้นสายลายทางของผ้าขาวม้าให้อยู่คู่สังคมไทยมาได้อย่างยาวนานค่ะ
ผมกับภรรยาก็นำมา ตัดเป็นเสื้อเป็นชุดสำหรับใช้ใส่ในการทำงานหรือว่าใช้ใส่ในชีวิตประจำวัน นะครับ ซึ่งก็ออกมาเนี่ยได้สวยงามมาก และเราก็ยังจัดผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมประเพณีไทยก็คือช่วงสงกรานต์ก็คือเราใช้ชื่อว่า สงกรานต์เมษาผ้าขาวม้าครองโลกนะครับ ซึ่งก็เป็นชื่อที่อาจจะมองดูว่า แปลกๆหน่อยนะครับ แต่เราคิดว่าเป็นประชาสัมพันธ์หรือว่าส่งเสริมในเรื่องของผ้าไทย โดยเฉพาะตอนนั้นเราจุดพลุเรื่องผ้าขาวม้าเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ เกิดความตื่นตัวแล้วก็เสื้อผ้าของผมกับภรรยาในปัจจุบันนี้ก็เป็นผ้าที่เรา ได้สั่งมาจากผ้าพื้นเมืองของทั่วประเทศนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นลูกค้ากันอยู่
โดยการที่ผ้าขาวม้านะคะรวมถึงผ้าพื้นเมืองเนี่ยเดินทางมาอย่างยาวไกลได้จนถึงทุกวันนี้นอกจากความใส่ใจในรายละเอียดการตัดเย็บที่เป็นงานฝีมือแล้วเนี่ยคือตัวผู้ประกอบการเองด้วยค่ะที่ไม่ยอมหยุดนิ่งมุ่งพัฒนารูปแบบและดีไซน์แต่ว่ายังคงไว้ด้วยเรื่องราวการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นเป็นการขับเคลื่อนให้เกิดการสืบสานภูมิปัญญาของกลุ่มคนจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ และการที่รัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญโดยที่มีผู้นำประเทศนั้นสวมใส่ไปสู่สายตาชาวโลก แน่นอนว่าเป็นโอกาสของผู้ผลิตผ้าขาวม้า ยอดซื้อยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น เป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้ผู้ผลิตผ้าพื้นเมือง แต่ที่สำคัญนะคะ คนไทยค่ะต้องช่วยกัน ต้องให้ความสำคัญในการเลือกสวมใส่ผ้าพื้นเมืองของตัวเอง ซึ่งเป็นจุดเด่นอันดับแรกก็คือการสวมใส่สบายเหมาะกับสภาพอากาศในบ้านเราค่ะ
ผมเชื่อว่า เราสามารถที่จะนำผ้าไทยนะครับไปสู่ชาวโลก เราก็เห็นมาแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมา เราได้เห็นผ้าไทยในหลาย ๆ เวทีทั่วโลก เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตลาดระดับโลก หรือว่าลงมาในถึงท้องถิ่นชุมชน ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าบุคคลสำคัญก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เห็นถึง ความหลากหลายความสำคัญของผ้าไทยเราได้ในทุก ๆ ประเภท นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เห็นได้เลยว่าการเปิดตลาดผ้าไทยในทุกๆช่องทางเนี่ยโดยเฉพาะในปัจจุบันในโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถทำให้ ช่องทางในการเผยแพร่นะครับผ้าไทยที่มีคุณภาพ หรือผ้าไทยในแต่ละพื้นถิ่นที่มี วิถีทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยสามารถเป็นโอกาสที่ดี